เอาไปละ อ่ะโดยร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านอังกูนะคะ สวยขนาดไหน น่ารักขนาดไหน ก็เป็นธีมสีชมพู เป็นดอกไม้สีชมพูนะ ซึ่ง ผู้หญิงทุกคนเกือบทุกคนน่าจะชอบนะ และเป็นชอบมากเลยร้านน่ารักมากเลยนะคะ อืมเชนเรีย ให้ดู เดี๋ยวปิดประตูให้น้องเขาก่อน ใครที่อยากทำร้านคาเฟ่นะ มาดูไอเดียว่ามันน่ารักขนาดไหน ข้างบนใช่ไหมคะ
ครับผมสวยกว่านี้เยอะ
อ๋อจริงเหรอคะวันนี้ก็สวยแล้วนะคะ เมื่อคืนก็มาถ่ายรูปทีหนึ่งแล้ว
ข้างบนสวยกว่าเยอะพี่ขึ้นไปดูครับอลังเหมือนงานแต่งเลยครับ
อ๋อ อลังเลยจริงค่ะ
ใจเย็นขึ้นได้เลยครับ
อ๋ออันนี้ น่ารักมากๆ สวยมากๆเลย น้องเขาแนะนำว่าข้างบนสวยกว่านี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ร้านอังกูของเราอ่ะ เขาว่าแปลว่าเต่าสีแดงก็คือเต่าตัวนี้ น่ารักเนาะ นี่อ่ะ น้องๆเขาก็น่ารัก ยินดีให้เราถ่ายทำโดยเต็มใจ โอ้โห สวยอย่างที่เขาว่าจริง อันนี้ อยากเหมาจัดปาร์ตี้มากเลยอ่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ อืม อื้อหือ สวยสมคำล่ำลือ เพราะว่าต้องตามมาดู นี้มองจากข้างบนคือเป็นซอยรมณีย์อะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าสมัยก่อนมันจะเป็นสถานเริงรมย์ ของชาวเมืองภูเก็ตนะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ว่าเขามีขาย อะไรบ้าง ไปดูว่าร้านน่ารักขนาดนี้แล้วของกินจะน่ารักขนาดไหนนะคะนี่เมนูก็จะมีเมนู coffee เมนูนะ อ่า แล้วก็มี เมนูก็เป็นอย่างนี้นะคะ ครัวซอง สโคน วาฟเฟิลแล้วก็เป็นคุกกี้นะคะ หน้าตาขนมนะคะ ขนมก็เป็นนี้นะ เป็นชีสทาร์ตนะ น่ารักน่ารักเป็นลายเต่า กล่องหนึ่งก็สองร้อยสี่สิบ
แบ่งผมด้วยหมูแบ่งพี่น้องด้วย
น่ารักมากเลย
ถูกไหม เริ่มถูกไหมถ้างั้นเดี๋ยวต้อง
แล้วก็เป็นตุเล
เดี๋ยวที่ผมนับ อันนี้น่าจะเริ่มตั้งแต่รายการใหม่
ตาม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ